กฏแห่งกรรม เรื่อง มารกระซิบทางเกิดปัญญา ธรรมโอวาทโดยพระอาจารย์สิงห์ทองธรรมวโร ปัญญาของคนเรานั้นเกิดขึ้นได้ มีอยู่ด้วยกันสามในคือ สุตตมยปัญญา อาศัยการศึกษาสดับรับฟังจากผู้อื่นจากตำรับตำรา ศึกษาในเรื่องต่างๆให้เข้าใจ เป็นเรื่องแก้ไขความโง่ความชั่วเสียต่างๆต่อไปคือจินตามยปัญญา นำสิ่งที่ได้ที่เห็นได้ยินได้ฟังมา พิจารณาหาเหตุผล ให้เกิดความรู้ความเข้าใจยิ่ง เป็นปัญญาเกิดขึ้นจากการคิด สุดท้ายคือภาวนามยปัญญา ปัญญาอันเกิดขึ้นจากการอบรมจิตใจ คือทำจิตใจของตนให้สงบ เมื่อสงบแล้วก็ค้นคิดพิจารณาสิ่งต่างๆให้ทราบให้เห็น จนจิตใจละถอนจากความข้องติดคิดปรุงแต่งที่เคยยุ่งเกี่ยวต่างๆให้หลุดพ้นออกไป เป็นทางขับไล่กิเลสตัณหาออกจากจิตใจ หรือปัญญาเกิดขึ้นจากการพิจารณาธาตุขันธ์ ใครหมั่นพิจารณาธาตุขันธ์หรือกายของตัวเองเท่าไหร่ คนนั้นก็จะมีปัญญาสำหรับรักษาจิตใจของตัวตน ให้รู้ให้เข้าใจในสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง ไม่ยึดถือไม่มีทิฏฐิมานะ ความเห็นผิดความถือตัวต่างๆเพราะการพิจารณากายนั้น จะทำให้จิตใจสามารถที่จะทราบเรื่องของสิ่งต่างๆได้ตามความเป็นจริง กายของมนุษย์เรานั้นมีเพียงคนเดียวเท่านั้นสามารถเป็นปัญหาทั่วทั้งโลก ถ้าหากว่าพิจารณากายของตัวทั่วถึง มันก็จะรู้ตลอดไปในโลกนี้ ถ้าหากพิจารณาอย่างแยบคายเข้าไป มันก็จะเคลื่อนไหวความข้องติดคิดแวะต่างๆฉะนั้น การพิจารณากายนี้ จึงเป็นทางเกิดปัญญา สามารถละถอนความชั่วเสียออกจากจิตใจได้ กายของคนเรานั้นก็มีอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าเราจะนั่งยืนเดินนอน กายอันนี้มีอยู่ไม่ได้หนีไปไหนจึงเป็นทางศึกษาให้เกิดปัญญา แก้ไขขับไล่เรื่องกิเลสตัณหาง่าย ความหลงของมนุษย์โดยทั่วไปก็คือหลงกาย หลงกายเข้าใจว่าเป็นหญิงเป็นชายเป็นหนุ่มเป็นคนแก่เป็นคนสวยงามเป็นคนไม่สวยไม่งามขี้ริ้วขี้เหร่ต่างๆนี่คือความสัมพันธ์ในจิตในใจ ให้ได้รับสมมุติและสอนมาจากคนอื่น เขาสมมุติอย่างไร เราก็มักติดข้องอย่างนั้นโดยไม่ได้พิจารณาเรื่องของกายให้แยบคาย ท่านจึงให้พิจารณาเรื่องของกาย กายอันนี้เป็นที่ตั้งของสมมุติ เป็นที่ตั้งของมรรคผลเป็นที่ตั้งของกิเลสตัณหา แล้วแต่สติปัญญาเราจะน้อมไปสู่เรื่องอะไรกัน ถ้าน้อมไปในทางกิเลสตัณหา ก็ส่งเสริมความสวยงามว่ามันงามอย่างนั้นมันสวยอย่างนี้ อยากหอมอยากชม หลงไหลใฝ่ฝันไปในรูปนั้นๆในกายนั้นๆทำให้จิตให้ใจนั้นเดือดร้อนวุ่นวาย ถ้าไม่ได้ตามความปรารถนาของตัวตน หรือเมื่อได้มาก็เป็นภาระดูแลรักษาอีก อยากจะให้มันคงเส้นคงวา ไม่อยากจะให้มันเสื่อมโทรมเปลี่ยนแปลงไป นี่เป็นเรื่องของคนทั่วไปที่มีกิเลสตัณหาในจิตในใจ ยึดมั่นถือมั่นอยู่ เป็นไปอย่างนั้น นี่คือทางพิจารณาให้เกิดกิเลสตัณหาให้เกิดความยึดความถือความห่วงความหวงของตัวตนเอง ถ้าหากพิจารณาทางชำระกิเลสตัณหา ก็จะอยู่กันตรงกันข้าม พิจารณาเรื่องของกายไม่ได้หมายความว่าเป็นหญิงเป็นชาย ไม่ได้หมายความว่าส่วนนั้นส่วนนี้ พิจารณาให้เข้าถึงจุดความจริงของมัน จะพิจารณาทางอสุภะ ความไม่สวยไม่งาม ก็พอพิจารณาได้ เพราะเรื่องของกาย ของทุกคนนั้น ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย ไม่ว่าจะเป็นฆราวาสหรือนักบวช มันก็กายเหมือนกันนี่แหละ ซึ่งเป็นของที่จะสามารถเน่าเปื่อยและมีสิ่งปฏิกูลรั่วไหลออกมา ไม่ว่าจะเป็นทางหูตาจมูก หรือทวารใดๆ ถ้าหากรั่วไหลออกมาจากกายแล้ว ของสิ่งนั้นก็จะหมดคุณค่าเป็นของที่เหม็นที่เน่าที่ปฏิกูลทั้งนั้น ของดิบๆดีๆเสื้อผ้าเอามานุ่งมาห่ม ก็ยังแปดเปื้อนไปด้วยอสุภะนั้น คือความสกปรก ต้องได้ซักได้ล้างอยู่เรื่อยๆไม่อย่างนั้นก็จะเหม็นสาบเหม็นโขงกัน อาหารการกินก็เช่นเดียวกัน อยู่ในถ้วยในจานเมื่อมีกลิ่นน่าดม ดูก็ไม่น่ารังเกียจอะไร เห็นเข้าก็อยากจะอยู่อยากจะกิน เพราะถือว่าของนั้นเป็นของไม่สกปรก เป็นอาหารแก่ธาตุแก่ขันธ์ แต่เมื่อพวกเราท่านเอามาใส่เข้าปากบดเคี้ยวเข้าไปถูกกับมูลฟันกับน้ำลายของตัวตนแล้ว เราไม่เห็นต่างหากที่กลืนได้ แต่ถ้าคายออกมาตกอยู่ในภาชนะชามก็ตาม เราไม่สามารถที่จะกลืนเข้าไปได้อีก นี่ยังไม่ถึงท้องนะเพียงแต่อยู่ในปากก็สกปรกแล้ว ยิ่งลงไปสู่กระเพาะอาหารไปสู่ลำไส้มันจะเป็นอย่างไร เราพิจารณาไปก็เห็นความสกปรกของมันแน่แท้ นอกจากนั้น ที่เราลุ่มหลงว่ามันสวยมันงาม ก็เพราะอาศัยเลือดหล่อเลี้ยงร่างกาย ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายถ้าหน้าไม่ดีเลือดไม่ฝาดไม่น่าดู จึงอย่างนั้นอย่างนี้ก็สมมุติกันขึ้นไป ก็หลงเลือดซึ่งเป็นของสกปรกเหม็นสาบเหม็นคาว นี่คือการพิจารณาในทางอสุภะ คือทางไม่สวยไม่งาม เมื่อเราได้พิจารณาติดตามอยู่อย่างนี้ผูกใจมั่นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นจริงอย่างนี้อย่างนี้ จิตใจของพวกเราท่านทั้งหลายก็ไม่ข้องแวะในทางราคะตัณหา นี่คือทางพิจารณาอสุภะ การพิจารณาทางอนิจจังก็พิจารณาว่าสิ่งเหล่านี้ไม่คงเส้นคงวา เกิดมาแล้วก็แปรเปลี่ยนไปตามธรรมดาของมัน ไม่มีใครจะมีอำนาจราชศักดิ์บังคับบัญชากายนี้ได้ มันเป็นไปตามสภาพของมัน เราจะขบจะฉันจะกิน จะนั่งจะนอนจะเดินขนาดไหน รักษาไม่ให้ความแปรสภาพของมันเกิดขึ้นนั้น รักษาไม่ได้ มันจะแปรไปตามเรื่องของมัน ไม่ว่าอะไรทั้งนั้นที่อยู่ในกายของเรานี้บางทีแม้แต่เส้นผมที่เคยดกดำ นานเข้าก็งอกก็ขาว ฟันที่แน่นตึงอยู่นานเข้าก็โยกก็คลอนก็หลุดก็หล่นออกไป เนื้อหนังที่เปล่งปลั่งก็หย่อนก็ยานไปตามกาลเวลานี่คือเรื่องอนิจจังของขันธ์ อนิจจังของกาย ไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชายไม่ว่าใครทั้งหมด มันก็จะเป็นอยู่อย่างนั้น มันไม่มีอะไรที่จะควรยึดมั่นถือมั่น มันสวยมันงามก็ชั่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น เหมือนกันกับดอกไม้ยามเช้าที่เบ่งบาน มาตอนเช้า พอตอนเย็นมันก็เหี่ยวก็แห้งร่วงโรยไปธาตุขันธ์ของพวกเราหรือท่านทั้งหลายก็อยู่ในทำนองเดียวกัน ไม่ควรที่จะยึดมั่นถือมั่นว่ามันสวยมันงามอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่ควรที่จะไปยินดีชอบพอกับมันจนหลงงมงายนี่คือการพิจารณาเรื่องอนิจจัง พิจารณาลงเป็นธาตุขันธ์ก็พิจารณาได้ ไม่ว่าจะเป็นหญิงชาย ไม่ว่าจะเป็นนักบวชฆราวาสมีกายเหมือนกัน กายอันนี้ก็เกิดขึ้นมาจากธาตุทั้งสี่ ที่พวกเรามองเห็นได้ถนัดชัดเจน คือธาตุดินน้ำลมและไฟ รวมถึงอากาศ วิญญาณ ถ้าพูดเป็นธาตุหกธาตุเหล่านี้ ผสมผสานกันเข้า ก็ถือว่าเป็นหญิงเป็นชายว่าสัตว์ว่าบุคคล ความจริงธาตุอันนี้ไม่เคยยินดีชอบพอกับความหวงแหนของจิต ซึ่งมาอาศัยอยู่ในธาตุขันธ์ว่า อันนี้เป็นเราอันนั้นเป็นของเรา ธาตุเหล่านี้มีหน้าที่เปลี่ยนแปรสภาพของมันไป ผลสุดท้ายก็สลายลงไปสู่ธาตุเดิม ไม่มีใครที่จะมีความสามารถบังคับบัญชาไม่ให้มันเปลี่ยนสภาพไปเป็นอย่างนั้น นี่คือการพิจารณาเรื่องของธาตุ ถ้าหากจิตเห็นชัดเจนว่า นี่เป็นก้อนของดินของน้ำของลมของไฟ จริงจัง ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนเราเขา เป็นแต่ธาตุผสมกันอยู่แล้วก็สลายลงไปตามหน้าที่ของมันอย่างนั้น ถ้าจิตเห็นจริงอย่างนี้ ก็จะไม่หลงไหลใฝ่ฝัน ไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นว่าสัตว์ว่าบุคคล เพราะเป็นแค่ธาตุถึงจะหลงขนาดไหนมันก็เป็นไปอยู่อย่างนั้น รู้ขนาดไหนก็เป็นไปอยู่อย่างนั้น แต่ผิดกัน คนที่หลงเกิดความทุกข์แน่ คนรู้จะไม่เกิดความทุกข์ เมื่อทราบตามสภาพของมันแล้ว มันจะไม่เกิดเป็นความทุกข์ นี่คือปัญญาที่เกิดขึ้นมาจากการศึกษา การพิจารณา ปัญญาจะรู้จะเข้าใจปล่อยวางได้ ก็ต้องอาศัยจิตใจของพวกเราท่านทั้งหลาย ที่มั่นคงไม่วอกแวกเอ็นเอียงไปตามเรื่องอารมณ์สัญญา หรือสมมุติของโลก ใจก็จะตั้งมั่นได้ ก็ต้องอาศัยฝึกอบรมสมาธิให้แก่ความหนักแน่นของจิตใจ ความหนักแน่นของจิตใจก็จะเกิดขึ้นมีขึ้น ก็อาศัยการฝึกการกระทำ ไม่ใช่อยู่ๆจิตใจของพวกเรานั้นก็จะมั่นคงเอง มันต้องอาศัยการฝึกการศึกษาและการปฏิบัติเท่านั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสรู้ก็ตรัสรู้ในสิ่งที่มีอยู่ เข้าใจในสิ่งที่มีอยู่แล้วแล้วก็นำมาสอนให้กับพวกเรา สิ่งที่มีอยู่นี่แหละไม่ได้เอามาจากที่ไหนเลย การศึกษาของพระพุทธองค์ ท่านก็ศึกษาจากพระอาจารย์ทั้งสองคือ อุทกดาบสและอาราลดาบส ก็ศึกษาจริงแต่ศึกษานั้นไม่ใช่ทางตรัสรู้ของพระพุทธองค์ ตอนที่ตรัสรู้ ก็ศึกษาในธาตุในขันธ์ในกายของพระพุทธองค์นั่นเอง อย่างที่ได้พิจารณาในเรื่องของปฏิจจสมุปบาท พิจารณาถึงชาติถึงชรามรณะ เรื่อยมาจนถึงอวิชชา กลับออกกลับเข้าอยู่อย่างนั้น สิ่งเหล่านี้ก็อยู่ในตัวของพวกเราทั้งนั้นเอง ที่ศึกษาหรือเรื่องของอริยสัจคือความทุกข์สมุทัยนิโรธและมรรค ก็อยู่ในกายของพวกเราในจิตใจของพวกเรานี่แหละไม่ได้อยู่ที่อื่นเลย ถ้าเรากำหนดลงไปในกายในใจของเราได้จึงไม่มีการผิด อย่ากำหนดไปในทางให้เกิดกิเลสตัณหาราคะ ให้กำหนดเพื่อการแก้ไข กำหนดให้รู้สภาพความเป็นจริงของมัน จะพิจารณากำหนดด้วยความไม่สวยไม่งามก็ได้ จะกำหนดด้วยความไม่เที่ยงเรียกว่า อนิจจังก็ได้ทุกขังก็ได้อนัตตาก็ถูก พิจารณาอยู่ในนี้พิจารณาลงไป กำหนดลงไปให้เห็นเป็นดินน้ำลมไฟก็ได้ นี่คือการศึกษาการพิจารณาน้อมจิตเข้ามาภายใน อย่าส่งจิตออกไปในภายนอกกำหนดลงไป อย่าส่งออกไปนอก ใจเคยส่งเคยปรุงเรื่องนอกมันจึงไม่สงบไม่หนักแน่นและไม่เห็นของจริง มีแต่ของหลอกลวงเรื่อยไป ว่าได้อันนั้นพบอันนี้จะมีความสุขความสบาย หลงกันเดือดร้อนวุ่นวายอยู่ในปัจจุบันนี้ก็เพราะหลงอารมณ์หลงสมมุติ ถ้าหากมารู้ว่าสมมุติรู้อารมณ์รู้สภาพของธาตุขันธ์ตามความเป็นจริงของมันแล้ว จนจิตใจเกิดความละถอนเรื่องความยึดมั่นถือมั่นต่างๆมันก็จะทราบจากการปฏิบัติของตัวตนเอง ไม่ได้ทราบจากคนอื่น แต่ก่อนนั้นใจเคยยึดเคยถือ เคยลุ่มหลง ครั้นมาปฏิบัติพิจารณาให้จิตเห็นชัด ในธาตุในขันธ์ของตัวทั่วถึงเท่านั้น อดีตผ่านมากี่แสนกี่ล้านปีก็เป็นอย่างนี้ อนาคตยังไม่มาถึงก็ทำนองเดียวกับปัจจุบันที่เป็นอยู่ ไม่มีอะไรที่เป็นสัตว์เป็นบุคคลผู้ลุ่มหลงก็เกิดความทุกข์เกิดโทษแก่ตัวตนเอง ผู้มารู้มาเข้าใจชัดเจนจนละถอนความยึดถือในธาตุในขันธ์ของตนได้ ธาตุขันธ์ของคนอื่นไม่ต้องพูดถึง ถ้าละขาดจากธาตุขันธ์ของตัวได้ จะไม่มีหญิงที่ไหนจะไม่มีผู้ชายที่ไหน สมมุติขึ้นมาแล้วก็ลุ่มหลงกันไป เรียกว่าตะครุบเงาหาตัวจริงไม่ได้ตัวจริงเป็นอย่างไรเราพิจารณาในกายของเราในขันธ์ของเรามันก็รู้ความจริงเป็นอย่างนั้น ไม่มีอะไรที่น่าสงสัยไม่มีอะไรที่น่ารักน่าพอใจ เรามาอยู่ในธาตุในขันธ์ ก็เหมือนกันกับเราตกลงไปในถังขยะ มันไม่มีที่ไหนสะอาดสวยงาม แต่จิตก็ลุ่มหลงเป็นเหมือนหนอนที่ชอบพอของสกปรก มันจึงอยู่ได้ถ้าหากจิตนั้นทราบเข้าใจตามเป็นจริงของมันแล้ว มันก็ไม่น่าอยู่ไม่น่าอาศัย เพราะธาตุขันธ์ก้อนนี้เป็นภาระหนัก ถ้าหากไม่พิจารณาก็ถือว่าไม่หนักหนาอะไร มันสะดวกสบาย ถ้าพิจารณาแล้วขันธ์ทั้งห้าก็มีรูปขันธ์รูปกายของเรานี้มันหนัก ไม่ใช่ของเบา หนักเอาจริงๆจังๆแขนขาถ้าเกิดหมดกำลังขึ้นมาป่วยไข้นานๆเข้า มันก็ยกไม่ขึ้น รูปขันธ์เป็นของหนักเป็นภาระที่ต้องหาสิ่งต่างๆมาบำรุงรักษามันแต่เราเกิดมาตลอดปัจจุบัน ของที่เอามานุ่งมาห่มเอามาอยู่มากินถ้าเก็บเอาไว้มันมากมายเหลือหูเหลือตา แต่ละท่านแต่ละคน ของที่เอามาบำรุงธาตุบำรุงขันธ์รับประทานเข้าไปแล้ว ก็ถ่ายเทออกไป ถ้าหากเก็บเอาไว้มันมากต่อมากเป็นภาระหน้าที่ที่จะแสวงหา มาบำรุงมัน แต่มันก็ไม่พังเสียของเราว่าเรารักมันแต่เราก็งมงายรักมันอยู่เรื่อยไป แต่มันไม่รักเราหน้าที่ของเขาจะแก่จะเฒ่าจะป่วย จะเป็นอย่างไรก็เป็นไปเรื่อยตามเรื่องของมัน รักษาเท่าไหร่อันนี้หายอันใหม่ก็เกิดขึ้นมา นี่คือเรื่องของรูปขันธ์เวทนาขันธ์ความเจ็บปวดก็หนักไม่ใช่เล่น เสียเงินเสียทองเสียข้าวของไปไม่รู้เท่าไหร่ขอให้อยู่สุขอยู่สบายให้กายยังอยู่เท่าไหร่ก็ยอมเสีย เวลามันเจ็บมันป่วยมาไม่มีอะไรที่จะทำให้สุขกายสุขใจ สำหรับคนที่ไม่มีธรรมะเป็นอย่างนั้น ข้าวของเงินทองกายกองขนาดไหนบริษัทบริวารจะมีมากขนาดไหนก็ไม่มีใครจะช่วยเหลือเราได้ เราเจ็บก็เป็นเรื่องของเราเจ็บอยู่คนเดียวนั้นทนทุกข์อยู่อย่างนั้น ยิ่งเขามาเฝ้ามาดูช่วยได้ก็เพียงให้น้ำให้ยา แต่ถ้าหากยังไม่หายก็เป็นหน้าที่ของเราที่จะแบกจะหามอยู่นั่นแหละ มันเลยมีความทุกข์เลยลำบาก เวทนาขันธ์มันมีอยู่ด้วยกันทุกคน ไม่ว่าจะเป็นฆราวาสหรือบรรพชิตเรื่องของเวทนาที่ว่าเป็นสุขนั้น ใครก็ชอบกัน แต่ทั้งเวทนาที่เป็นทุกข์ก็ดีเป็นสุขก็ดีเฉยๆก็ดี ตามธรรมชาติของมันก็เป็นอนิจจัง เวทนาอนิจจา เวทนาอนัตตา คือมันตั้งอยู่นานไม่ได้ มันหายไปของมันเอง แต่ใจของเราไปยึด อยากจะได้สุขอย่างนั้น อยากจะได้สุขอย่างนี้ ส่วนทุกข์ที่เกิดมา เบื่อหน่าย ไม่อยากให้เกิด แต่ก็บังคับไม่ได้ รักษาไม่ฟัง ถึงกาลถึงเวลาก็เป็นไปตามเรื่องของมัน ความสุขที่เราชอบก็หมดไปหายไป ความทุกข์ที่เราไม่ชอบก็เกิดขึ้นมาแทน ผลที่สุด สุขก็สู้ทุกข์ไม่ได้ ไปสู่จุดหมายของมันคือความตาย มันเป็นด้วยกันทั้งนั้น เรื่องของเวทนาสุขทุกข์เฉยๆ มันเป็นอนัตตา บังคับบัญชาไม่ได้ แต่จิตของเราไม่รู้ไม่เข้าใจ จึงไปยึดสิ่งที่ตัวเองชอบ ไปตำหนิสิ่งที่ตัวไม่พึงพอใจ แล้วเพิ่มความทุกข์ขึ้นอีก ทุกข์ของกายก็มี ทุกข์ของใจก็เพิ่มขึ้น ขาดปัญญา ขาดธรรมะภายในนั่นเอง โปรดติดตามรับฟังในตอนต่อไป ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้ สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ